Toyota Vios หนึ่งจุดห้า นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะ ที่ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทนะจ๊ะ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคัน ไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ เครื่อง พันห้าร้อย สี่สูบขับสนุกกว่าแน่นอนนะคะ ได้แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ จอทัชสกรีนนะคะ รองรับทุกอย่างให้หมดแล้ว ปลายท่อไทเทแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเปิดดูนะ แผ่นรองยาง แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ให้กว้างกำลังดี ภายในก็จะเป็นแบบชุดเบาะเดียวกันนะคะ ลายเดียวกันแบบนี้เลยนะจ๊ะ ไม่มีอะไรใดๆชำรุดเลยนะ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ และพลอยมีรถคุณภาพดีๆ คุณภาพพรีเมียม ให้ชมกันที่นี่ทุกวันเลยนะ กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะขอพาดูรถนะคะ ที่ยอดนิยมมากนะคะสำหรับเครื่อง พันห้าร้อย และสำหรับใครที่ต้องการ ผ่อนรถเบาๆ และรายได้หมื่นต้นๆนะคะ ตามมาทางนี้เลยนะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะ ที่ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทนะจ๊ะ รายได้หมื่นต้นๆ คือไม่ต้องง้อคุณกู้ร่วมแล้วนะคะ สามารถได้ขับรถ สี่ ประตูเครื่อง พันห้าร้อย คันนี้ได้เลยนะจ๊ะ ให้ดูว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ต่างจากเดิมคือมีความเท่ ความสปอร์ตนะคะ แล้วก็ให้ดูว่าฝากระโปรงเขานี่ มีลาย Kevlar มาให้ด้วยนี่ค่ะ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคัน ไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ เครื่อง พันห้าร้อย สี่สูบขับสนุกกว่าแน่นอนนะคะ ได้แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นยาง หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า แปดสิบห้า วี เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นี่คือความใส่ใจนะคะ ออกรถที่แบบผ่อนเบาๆไปนะคะ ราคาจับต้องได้แบบนี้ แถมแม็กยางใหม่นะคะ เรียกได้ว่านี่คือความใส่ใจนะที่อยากจะให้กันนะคะ ด้านล่างค่ะ ด้านนี้ก็เป็นกระจกนะคะ ปรับไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถค่ะ คันนี้นะคะ มือจับนะคะ ก็เป็นมือจับรองโครเมียมด้วยนะ เป็น Vios ตรงรุ่น Used for New Vios ที่กันศาสตร์นะคะ สำหรับมุมด้านหลังคันนี้มาดูกัน นี่นะคะ ให้ดูว่าเป็นรถที่ที่ใช้งานได้แบบไม่งอแงเลยทุกคนนะคะ เป็นรถที่ เป็นตำนานเลยแหละนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะ มีโลโก้นะคะ มีฟรอนต์ตรงรุ่นแบบนี้เลย คันนี้มาพร้อมกับกล้องหลังนะคะ สเกิร์ตรอบคัน ปลายท่อไทเทแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเปิดดูนะ สำหรับห้องสัมภาระนะคะนี่ แผ่นรองยาง แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ให้กว้างกำลังดี ไม่กว้างเกินไป ไม่เล็กจนเกินไปนะคะ ใช้งานได้แบบว่าด้วยความเหมาะสมได้เลยกับรถสี่ประตูนะ มียางอะไหล่ด้านล่าง แม่แรงก็ใส่ไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ารถที่ไม่เคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำ อันนี้คือสายกล้องนะทุกคนนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ น็อตเดิมๆนะคะ ตะเข็บเดิม เม็ดอาร์คเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันค่ะ นี่ให้ดูว่า โอ้โห คันนี้นะคะ มีปูพรมมาให้ เปิดมาคือกลิ่นหอมสดชื่นนะคะ เบาะคือเป็นเบาะลายฉลุเดิมๆเลยนะ เบาะพรมลายฉลุนะคะ ก็ให้ความแข็งแรง โปร่งโล่งสบายนะคะ ใช้งานได้แบบ เต็มที่ได้เลยนะคะ ภายในก็จะเป็นโทนสีดำแบบนี้ค่ะ มาดูกันค่ะสำหรับที่นั่งคนขับนะคะ คันนี้นะ ภายในก็จะเป็นแบบชุดเบาะเดียวกันนะคะ ลายเดียวกันแบบนี้เลยนะจ๊ะ ไม่มีอะไรใดๆชำรุดเลยนะนะคะ นี่คือที่เราตั้งใจคัดมาให้ด้วยความใส่ใจนะคะ พวงมาลัยนะคะ พร้อมโลโก้ Toyota ตรงรุ่นนะคะ ที่วางแก้วนี้เปิดแบบนี้นะ รุ่นนี้นะ คือง่ายๆว่าเหมือนมีรถใช้งานแบบเบสิกได้แบรนด์หลักๆนะคะ ได้ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาท สำหรับเพื่อนที่มีรายได้หมื่นต้นๆนะคะ ก็สามารถออกคนเดียวได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ความที่ไม่เหมือนใครนะคะ ให้ดูว่าตรงนี้นะคะ ปกติเรือนไมล์จะอยู่นี่ใช่ไหมทุกคน แต่คันนี้ค่ะอยู่ตรงกลางนะคะ เลื่อนลงมาก็จะเป็น ช่องแอร์ ถัดลงมาจะเป็นจอทัชสกรีนนะคะ รองรับทุกอย่างให้หมดแล้วนะคะ ถัดลงมาก็จะเป็นปุ่มปรับแอร์ต่างๆได้นะคะ มีเกะซ้ายและขวาแบบนี้ไม่เหมือนใคร ได้ขับเกียร์ออโต้ ช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ที่พักแขน นี่ค่ะ มีเก๊ะใส่ของให้ด้วยนะคะ มีเกะด้านหน้าที่วางแก้วนะคะ ด้านบนไฟเปิดส่องสว่างใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ คันนี้ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทจบสดได้นะจ๊ะ ทักมาหลังไมค์นะ อาจจะช่วยยืดหยุ่นให้ได้นะคะ ส่วนใครนะคะที่ต้องการผ่อนผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะ Vios หนึ่งจุดห้า เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสอง ค่ะ ใช้เงินออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจบทุกอย่าง เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถฟรีให้ทั่วไทย เพื่อนๆอยู่ที่ไหนต่างจังหวัด ดูช่องนี้อยู่ กด subscribe ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆไปเซ็นเอกสารให้ถึงที่ ยังไงทักมาคุยกันก่อนนะคะ ว่าทำอาชีพนี้ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของเครดิตต่างๆนะคะ คุยกันได้นะคะ ยังไงช่วยดูแลให้ค่ะ ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยค่ะ